โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีวัยรุ่น Free Fire ทุกคนนะก็วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ Malbat นะครับครับวันนี้ผมมี skill มา แนะนำแล้วก็ผมจะนำไปเล่นเองด้วยนะครับในวันนี้นะ ก็เป็น skill ที่ผม ไปลองเล่นมาละนะครับมันดีมากนะครับ ดีสุดๆนะครับแต่ตัวเราก็จะบางลงนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบบู๊ชอบเล่นแบบไล่ฆ่าเลยนะครับเซตนี้นะครับมันจะพิ้วมากครับแบบเร็วสุดๆเลยแล้วก็มีคลิปนะครับ ให้ดูนะ ที่ผมไปอัดมาแล้วนะครับผมอัดคลิปแล้วก็คุยกันในคลิปเลยเหมือนอัดคลิปปกติแล้วก็จะมาตัดใส่คลิปที่ผมเปิดแนะนำคลิปนี้นะครับโอเคไปดูเซตกันเลยนะ นี่ครับเซตก็คือจะมีทัศยะนะแล้วก็ทัศยะนี่น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันทำอะไรได้นะแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเป็น แคโรลีนนะครับผมก็คือซองซิ่งนะครับที่เราเรียกกันนะครับก็คือเราเวลาเราถือปืนลูกซองนี่เราจะวิ่งขึ้นเร็วขึ้น 16% เลยนะทุกคน วิ่งเร็วมากครับปืนนี้แล้วก็เวลาที่เรายิงอ่ะมันจะแบบ โคตรผิวอ่ะทุกคนต้องดูอ่ะต้องเอาลองไปเล่นอ่ะดีมากแล้วก็ skill เซตนี้นะก็เป็นเอาฟอร์ดมานะครับก็จะฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากเอาฟอร์ดนะถ้าทุกคนไม่อยากถึกเลยก็แนะนำว่าแอนดูนะครับ แอนดูไม่ก็ EP นะ EP ซานิ EP ซานิแล้วก็ ไหนวะอีกตัวหนึ่ง EP ซานิ แล้วก็อันโตนิโอนะครับ แนะนำนะแต่ว่าคลิปนี้ผมจะเอาฟอร์ดนะครับไปเล่นนะ เพราะว่ามันฟื้นฟูเลือดนะครับ20หน่วยนะครับผม20หรือ10หน่วยวะ10หน่วยนะครับโอเค แล้วก็เซตนี้นะครับนิกิตานะครับตัวนี้ดีมากนะครับจะทำให้เราชักแม็กเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ศัตรูน่ะ พันยาไม่ขึ้นนะครับแบบว่า 50% เลยนะทุกคนภายใน6วินะ คือดีมากๆครับเซตนี้แล้วก็ สำหรับอันนี้สัตว์เลี้ยงนะผมจะเอาเป็นอันนี้นะเดกินะเอาเดกิไปเล่นนะทุกคน ก็ ประมาณนี้ครับเซตที่ผมมาแนะนำวันนี้นะก็ไปดูกันในเกมเลยครับทุกคน
ไปตรงนั้น
โอเคครับ ก็ได้มาอยู่ในเกมแล้วนะทุกคน เกมนี้เป็นเกาะไอ้นี่นะเน็กเทอร่านะ
Do I have a plan?
เราก็จะลงบ่อ โคลนนะครับที่เดิมเราที่ประจำเมืองประจำ
I'll figure it out.
โอเคมีลงกับเราด้วยนะ3ตัว มี3ตัวนะครับกระจายกันอยู่
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ไม่รู้ว่าตี้เดียวกันหรือเปล่าพวกนี้น่าจะตี้เดียวกันนะผมน่าจะโดนลุมนะ ข้างๆผมมีนะ
ได้ปืนแล้ว
ดาวนะ เกือบโดนละเขาได้ซองใหม่นะครับ ยิงได้ดีที่ผมยิงโดนหัวนะ ไม่งั้นผมล่วงละ โอเค ตัวอื่นไม่รู้อยู่ไหน ข้างหน้าผม
Team Wipeout.
หมดตี้นะ เกือบไปแล้วโดนเขาเปิดก่อนโอ้โหเกือบเดี้ยง โอเคครับตอนนี้ได้มา2ตัวนะ2คิวนะ เราก็จะฟาร์มกันไปก่อน โอเคนะครับตอนนี้ก็ผมฟาร์มมาได้สักพักแล้วนะ ก็ตอนนี้ของก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับ มีอยู่พอได้นะครับของพอได้ตอนนี้ เฮ้ยมีตัวดีดไปเมืองนั่นวะจตุรัสเมื่อกี้ ตอนนี้ผมมียาใหญ่3นะครับแล้วก็ยาเล็ก4แล้ว ยาสูบฟ้านะครับ2นี่ไงดีดไป2ตัว สูบฟ้าก่อนเลย เฮ้ย ดาว1ครับ
Triple kill.
ซ้ำเอาคิวมาก่อนเลยจังหวะนี้ มีตัวนี้นะเขายังไม่รู้นะผมมา เฮ้ย2ตัว ดาว 1นะ
Quadra kill.
ปิดไป1นะ ดาวอีกครับ
Dominating.
โอเค โอ้โห full item เลยจังหวะนี้ ของเยอะจัด โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย ของ full เลยครับจังหวะนี้แบบนี้ตอนนี้ได้มา5ตัวนะ คนจะหมด map แล้วคนเหลือ24เอง คิวยังน้อยอยู่เลย เฮ้ยมีตัว ข้างบนวะ เขาเป็นลิงนะ โดน โดนนะครับ
Unstoppable.
สับอย่างเร็วเป็นไงทุกคน เซตนี้แต่ว่าเซตนี้ตัวเราอาจจะบางหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้บางขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีเกาะอยู่20นะเห็นปะ เกาะขึ้นสีฟ้าข้างล่างนะครับมี20อยู่ แต่ถือว่าได้ดีเลยเซตนี้แนะนำนะครับเซตนี้ก็แนะนำเหมือนกันถ้าใครชอบเล่นสไตล์แบบบูบูนะ บูบูไล่ฆ่าไล่คิวนะครับ สไตล์ที่แบบเล่นลูกซองนะครับ ชักแม็กเร็ว
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
ตัวนี้มีดาบด้วยโอเคเราได้ดาบราชันมานะครับตัวนึง ตอนนี้คือเราพร้อมแล้วนะ ตอนนี้ได้มา6ตัวแล้วนะครับ6อีลิมนะ เดี๋ยวเราไปล่าอีลิมเพิ่มนะครับไปเมืองอื่นกันต่อเลย ลายผมนะผมจะเสร็จเมืองนี้ผมจะวิ่งเข้าเมืองนี้ต่อนะครับ เมืองนี้เสร็จผมก็จะเข้า โรงมวยนะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
มีตัวซ้ายยิงนะผมก็จะเอานะครับเพราะว่าเขาเปิดผมแล้ว ยิงไม่โดน อุ้ย3ตัว พระเจ้า เต็มที่เลยไหมน่ะผมว่าน่าจะเต็มที่นะ เต็มที่นะครับทุกคน ข้างบนเต็มเลยนะ ตอนนี้เขาวิ่งกันมั่วอยู่นะครับ ดาวหนึ่งนะ
Rampage.
มีตัวตรงนี้ ดาวอีก
Team Wipeout.
หมดนะครับ โอ้โห เกือบไปแล้วเรา เมื่อกี้ผมเงียบไปเลยนะ เม้มเลย เมื่อกี้เดี๋ยวเราเสียมีตัวขับรถมาเพิ่มนะครับ ปืนสับเร็วมากแล้วก็พิ้วมากเลยนะครับมันเร็วเพราะว่าเราถือปืนแล้วมันจะทำให้เราพิ้วขึ้นนะครับ ในการยิงนะ มีดาบไม่ได้มีดาบอีกสวยเลยโอ้โหได้ดาบมาเพิ่มนะทุกคน
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
ดาบผมมี2แล้วตอนนี้2เล่มแต่ว่ายาฟ้ายาสูบฟ้าเราไม่มีเลยนะแต่ว่าก็ มีดาบนะ2อันก็เหมือนเรามียาสูบนะครับเฮ้ยข้างหน้ามีตัวครับตัวนึง ไปแล้ว ดาวนะ
Killing spree.
แต่ว่าเพื่อนเขาขับรถไปแล้วนะเพื่อนเขาอะโอเคตัวนี้มียาฟ้านะครับ สวยเลยสวยเลย ตัวนี้มียาฟ้าอยู่ มีอันหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปปั่นกล่องเพิ่มนะ เผื่อได้เกาะสีด้วยนะครับตอนนี้1-4เราต้อง มีเกาะสีด้วยนะครับโอ้คนเหลือ9แล้วเร็วมาก โอ้เมื่อกี้ลืมเอา SVD ว่ะ พลาดเลย นี่ไงยาฟ้า ยาฟ้าครับยาฟ้า โอเค พร้อมนะครับพอเอา นั่นไงมีด้วย มีตั้งไอวอลอยู่แต่ไม่มีคนว่ะ มีไอวอลแต่ไม่มีคน แต่ว่ามีประตูวาร์ปขึ้นไปข้างบนเฮ้ยมีตัวขับรถ มีตัวยิงหลังผมด้วยนะ ตอนนี้กระทะแตกเลย
Killing spree.
แม็ก7นะ
Killing spree.
แม็ก7นี่น่ากลัวมากนะทุกคน ยังมีอีกนะในโดรนเมื่อกี้เอ้ยในจุดที่มันขึ้นเมื่อกี้ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ดูเกาะผมดิเกาะผม60อะ เกาะเยอะจัดเลย เข้าไปตู้หรือเปล่าวะเอ้ยข้างบนข้างบนเหมือนเห็นหัว ใช่ไหมใช่ใช่ ข้างบนมีข้างบนมี อุ้ยยาสูบเรามี5นะ แต่ข้างบนเรามีตัวนะ ตอนนี้ เราจะขึ้นไปเอาเขานะครับ อุ้ยมี2ตัว ดาวหนึ่งนะ หมดที่ โอ้ยเกือบไปแล้วดีที่เรายังพิ้วอยู่สเต็ปยังได้อยู่ เกือบล่วงไปแล้วครับ ได้มีตัวหมาเนี่ย เสียงเขาวิ่งข้างล่างนะ นั่นไง โอ้โหเกือบไปแล้ว ดาวนะดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ เจ็บมาก ดาวอีกดาวอีกดาวอีก เดี๋ยวตัวท้ายนะไม่รู้อยู่ไหนนะ
Killing spree.
เฮ้ยนี่ไง
Killing.
ชุบตัวเอง
Spree.
ข้างหลังผม เรียบร้อยครับ บูย่า
Team Wipeout.
หมดตี้ครับ โอเค ก็สรุปสั้นๆ ก็ตามอย่างที่เห็นครับ ผิวมากนะครับ มันสุดๆไปเลย มันแบบถือลูกซองอะวิ่งเร็วด้วยนะครับ แล้วก็สับแม็กแบบโคตรเร็ว โคตรจะเร็ว มันโกงมากครับ แล้วก็ทั้งบวกฟื้นฟูอีกนะครับ บวกฟอร์ดเข้าไป โอเคครับ คลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคน หวังว่าจะสนุกกับคลิปที่ผมนำออกมานะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ